สัตว์ร้ายในเมืองจิงเจอร์ทาวน์ปล่อยพลังคลื่นเต่าใส่พิกโกโลซุปเปอร์นาเมกพิกโกโลตกใจแต่ก็หลบมันได้อย่างง่ายดายพิกโกโลที่กำลังงงก็ถูกสัตว์ประหลาดตัวนี้คว้าตัวเอาไว้จากด้านหลังจากนั้นมันก็ใช้หางดูดพลังพิกโกโลที่เอี้ยวตัวหลบจนโดนจิ้มไปที่แขนซ้ายพิกโกโลเจ็บปวดยิ่งนัก ที่บ้านเต่าจีจี้บอกกับโกฮังว่าโกคูอาการดีขึ้นเยอะเลยด้วยความดีใจโกฮังจึงรีบวิ่งลงบันไดไปบอกทุกคนถึงข่าวดีนี้แต่ทุกคนกำลังจ้องดูทีวีกันอยู่ภาพที่เห็นตรงหน้าคือกองทัพรถถังที่กำลังมุ่งหน้าไปยังที่เมืองจิงเจอร์ทาวน์ กองทัพรถถังมุ่งหน้ามาอยู่ต่อหน้าสัตว์ประหลาดที่กำลังดูดพิกโกโลมันเปิดฉากยิงลำแสงที่ตาใส่รถถังแล้วรถถังก็เริ่มระดมยิงใส่แบบเต็มกำลัง เมื่อควันจางลงสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันยังอยู่กองทัพจึงยิง missile ใส่มันก็ปล่อยพลังจน missile พุ่งกลับลงไปทำลายกองรถถังจนเรียบแล้วมันก็เริ่มดูดแขนของพิกโกโลจนเหี่ยวพิกโกโลก็เอาหัวโขกจนตัวเองหลุดออกมาได้เขาพุ่งลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง ทางด้านกลุ่มมนุษย์ดัดแปลงที่กำลังเดินทางด้วยรถตู้อยู่นั้นหมายเลขสิบหกก็จับสัญญาณการต่อสู้ได้ว่ามีการถ่ายเทพลังไปที่อีกคนหนึ่งผลแพ้ชนะกำลังจะออกมาแล้วคนที่พลังสูสีกับสิบเจ็ดกำลังจะพ่ายแพ้สิบเจ็ดจึงว่าเรดาร์ของสิบหกต้องพังแล้วแน่ๆเพราะในโลกนี้นั้นไม่มีทางที่จะมีใครที่มีพลังสูสีกับพวกเราได้หรอก พิกโกโลจึงพูดว่าก่อนที่จะโดนดูดพลังไปนั้นขอถามอะไรหน่อยแกเป็นใครกันแน่สิ่งมีชีวิตปริศนาจึงบอกให้ก่อนตายว่าชื่อของข้าคือเซลล์เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่เกิดมาจากคอมพิวเตอร์ที่ดอกเตอร์เกโรเคยใช้สมัยก่อนดอกเตอร์เกโรรวบรวมเซลล์ของเหล่ายอดฝีมือแล้วเริ่มทำการทดลองค้นคว้ามนุษย์ดัดแปลงที่สังเคราะห์มาจากเซลล์นั้นๆแต่ว่ามันใช้เวลามากเกินไปก็เลยล้มเลิกการทดลองกลางคันแต่ว่าคอมพิวเตอร์กลับยังคงทำงานของมันต่อไป เหตุที่ได้เซลล์ของทุกคนมานั้นเป็นเพราะถูกจับตาโดย spy robot ที่เป็นหุ่นยนต์ขนาดจิ๋วตัวเท่าผึ้งเป็นคนนำเซลล์ของทุกคนมาให้ พิกโกโลก็ทำลายมันทิ้งไปซะ ถึงพิกโกโลจะทำลายไปมันก็สายไปแล้วเพราะเซลล์สำคัญสำคัญได้ถูกส่งไปที่ห้องวิจัยเรียบร้อยแล้วและในอีก ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้าตัวเซลล์ก็จะถือกำเนิดขึ้นมาพิกโกโลจึงว่าห้องทดลองถูกทำลายไปแล้วนี่แต่ห้องทดลองของเซลล์นั้นอยู่ใต้ดินใต้ห้องทดลองต่างหากเหตุที่ต้องย้อนมายุคนี้และเป็นไข่ตั้งสามปีก็เพราะว่ายุคนี้มีร่างสองร่างที่จะทำให้เซลล์ได้ร่างที่สมบูรณ์นั่นก็คือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปด ในยุคที่เซลล์เกิดมาสองคนนี้ก็ถูกทรังกำจัดไปแล้วเซลล์ก็เลยฆ่าทรังแล้วใช้ time machine กลับมายังยุคนี้แต่ time machine มันเล็กเกินไปจึงต้องย้อนไปเป็นไข่แล้วใช้เวลาฝังตัวอยู่ใต้ดินนานสี่ปีเพื่อให้พลังทั้งหมดกลับคืนมา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง พิกโกโลขอบคุณเซลล์แล้วดึงแขนที่เหี่ยวๆออก จากนั้นก็งอกมันออกมาใหม่ พิกโกโลได้ข้อมูลที่อยากรู้จนครบแล้ว พร้อมที่จะต่อสู้กันในรอบสอง แล้วตอนนี้ก็จบลง